เจริญสวัสดิ์ครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกครับ วันนี้ก็ วันศุกร์ครับ สุดสัปดาห์อีกแล้วครับ เร็วมากนะวันศุกร์ที่สามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์ลีโอริสมาพบกับเพื่อนสมาชิกเช่นเดิมครับ ทุกวันสูตรฮานอยเด่นบนเด่นล่างนะครับ เมื่อวานนี้ต้องเรียนขออภัยครับ เราอาจารย์ แหม ลองใช้ฝีมือนิดนึงก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ใช้ความรู้สึกนะ เลขที่ออกบ่อยๆนะครับ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมเลือกตัวไหน ตายตัวนั้นนะครับ ตัดตัวไหนดับตัวไหนเข้าตัวนั้นเหมือนเดิม นะเริ่มเริ่มเข้าสูตรเดิมเลยแล้วเมื่อวานนี้นะ ออกอะไรครับโอ้โหเลขเบิ้ล มันก็ยังคงวนเวียนแต่เราอาจารย์เก่งผิดยากนิดหนึ่งเมื่อวานนี้เพราะว่ามันออกเลขเบิ้ลนะครับเลขเบิ้ลเพราะฉะนั้นตัวเลือกมันก็น้อยถูกไหมครับต้องแม่นจริงๆอะนะครับ เจ็ดเจ็ดสามสาม ที่ว่าออกตัวเดิมคือจำได้ไหมครับว่า มันออกตัวใหม่มางวดก่อนหน้านั้นนะครับขออธิบายนิดนึงว่าอาจารย์สังเกตนิดนึงนะครับก็น่าสนใจดีนะครับเป็นอีกมุมมองหนึ่ง หนึ่งศูนย์สาม ก่อนหน้านั้นใช่ไหมหนึ่งศูนย์เก้ามันตัวใหม่ ถ้าย้อนไปสองงวดตามที่อาจารย์ดูสองงวด นี่เลขหนึ่งเลขศูนย์เลขเก้า เป็นตัวใหม่เมื่อสองวันก่อนนะครับ สอง สามเป็นตัวเดิมอาจารย์ก็ว่าเออถ้างั้นมันน่าจะออกตัวเก่าๆเริ่มเข้ามาแล้ว แล้วก็หาตัวสอดแทรกมาสักตัวหนึ่งซึ่งเมื่อวานนี้อาจารย์คิดว่าเลขห้าเป็นตัวสอดแทรก ก็เข้ามาจริงๆครับเลขห้าเข้ามาหลักร้อย แต่แต่นะครับที่อาจารย์เลือกอาจารย์เลือกผิดนะครับ อาจารย์ไปเลือกเลขอะไรนะเลขหนึ่งเลขเก้าเลขแปดนะครับฟันเลขสองอะไรเงี้ยฟันเลขสองเอาเลขเก้าเลขแปดแล้วก็เลขห้าสอดแทรกจำได้ละอาจารย์ฟันเลขสองเลขแปดเลขเก้าแล้วก็ห้ามาสอดแทรกเลขห้าก็กลับกลายมาเข้าหลักร้อย แต่อาจารย์ไปตัดเลขเจ็ดเลข สาม นะครับเลขหนึ่งเลขศูนย์ออกอาจารย์ตัดหนึ่งตัดศูนย์ตัดเจ็ดตัดสาม นะครับ มีสามมีเจ็ด ห้าสอดแทรกเข้าหลักร้อย นี่แหละครับที่อาจารย์เลือกผิดนะครับอาจารย์ไปตัดเจ็ดตัดสามออกมาเจ็ดเจ็ดสามสามซึ่งเนี่ยก่อนหน้านั้นก็มีเจ็ดเจ็ดล่างนะครับเจ็ดเจ็ดขึ้นมาเลขสามก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมหน่วยล่างก็มาเข้าหน่วยล่างเพราะฉะนั้นน่าจะวนๆอยู่แถวนี้แหละครับวันนี้ก็น่าจะน่าสนใจคือเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขสองเลขสาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า เก้า เจ็ดโอ้เลขคี่ทั้งนั้นเลยครับวันนี้เลขคี่น่าสนใจครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่เอาละครับเอาเราเราก็ตามกระบวนการเราก็คืออาจารย์ก็เอาสูตรมาฝากกันเด่นบนเด่นล่างสูตรใหม่ครับ เช่นเดิมครับสูตรสถิติสิบงวดเด่นบนเด่นล่างนะครับหาตัวทั้งเลขเด่นและเลขดับเรามาดูเลขเด่น และเลขดับของเด่นบนก่อนนะครับสิบงวดคำนวณเช่นเดิมสักสี่งวดนะครับวันศุกร์ที่สามมีนาคมเอาสูตรมาแล้วครับตามกระบวนการนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรแล้วกัน ใช้แค่หลักร้อยครับบวกศูนย์ สี่ สองคงที่ หลักร้อยครับ ของผลการออกงวดก่อนหน้าไปบวกศูนย์บวกสี่บวกสอง ขออภัยขออภัยครับเอาครับ สามหลักร้อยครับบวกศูนย์ในเลขสามเดินหน้าสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า สามสี่สามเจ็ดเก้าครับออกเจ็ดห้าแปดนะครับ เจ็ดเข้าตำแหน่งร้อยบนนะครับสามกับเก้าก็กลายเป็นตัวดับ ต่อมาเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม เจ็ดหนึ่งสามออกแปดสองเจ็ดนะครับเจ็ดเข้าตำแหน่งหน่วยบน ต่อมาครับแปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองได้เลขสอง สองบวกสองได้เลขสี่ แปดสองสี่ออกหนึ่งศูนย์สองครับ สองเข้าตำแหน่งหน่วยบน วันนี้ครับหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดง่ายนิดหนึ่งครับเพราะมีเลขเบิ้ลห้ากับเจ็ดครับเข้าครบ สามตัวบน วันนี้ครับ หลักร้อยเลขห้าบวกศูนย์ได้เลขห้าอ้าวได้เลขคี่มาแล้วหนึ่งนะครับ ห้าบวกสี่ได้เก้าอ้าวเก้าก็ชอบอีกแล้วครับเก้ากับสี่ เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งเอาละครับเลขคี่ครบหมดครับ วันนี้เด่นชอบหมดเลยนะครับห้าเก้าหนึ่ง สำหรับเด่นบนครับเลขห้าเลขเก้าเลขหนึ่งเดี๋ยวไปดูเด่นล่าง เด่นล่างเราใช้หลายหลักนิดนึงครับ ลองดูคำนวณดูครับเอาไปคำนวณ ลองดูนะครับย้อนไปได้สิบงวด หลักสิบครับบวกหลักหน่วยล่าหน่วยขอโทษครับหลักหน่วยสองครั้งครับสองขีดไว้ นะครับแล้วก็หน่วยล่าง หลักสิบบวกหลักหน่วยสองครั้งบวกหลักหน่วยล่างบวกสองบวกสี่บวกหนึ่งคงที่ครับงวดแรก หกบวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ได้หกตัวเดิมบวกสองคงที่ได้เลขแปด เดินหน้าสี่เป็นสิบสองเลขสองหลักเราเอาหลักหน่วยครับ หลักหน่วยของสิบสองคือเลขสอง สองบวกหนึ่งได้เลขสามเลขแปดเลขสองเลขสามออกสามสี่ สามเข้าสิบล่าง ห้าบวกแปดเป็นสิบสามบวกแปดอีกครั้งเป็นยี่สิบเอ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบห้าบวกสองเป็นยี่สิบเจ็ดเอาเลขเจ็ด เจ็ดบวกสี่สิบเอ็ดเอาเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้เลขสอง เจ็ดหนึ่งสอง เจ็ดเจ็ด เจ็ดเข้าครบสองตัวล่างเลขเบิ้ลครับ สองบวกเจ็ดเป็นเก้าบวกเจ็ดอีกครั้งเป็นสิบหกบวกเจ็ดอีกครั้งครับเป็นยี่สิบสามบวกสองคงที่เป็นยี่สิบห้าเอาเลขห้า ห้าบวกเก้าเป็นห้าบวกสี่เป็นเก้าครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบหลักหน่วยของสิบคือเลขศูนย์เอาเลขศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ออกเก้าสาม เก้าเข้าตำแหน่งสิบล่าง ต่อไปครับศูนย์บวกสองได้สองบวกสองอีกครั้งเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่เป็นเลขเก้าเลขเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสามหน่วยของสิบสามคือเลขสามเอาเลขสาม สามบวกหนึ่งได้เลขสี่เลขเก้าเลขสามเลขสี่หกสามสาม สามก็เข้าครับเลขเบิ้ล แม่เบิ้ลออกบ่อยมาก เจ็ดบวกกันสามครั้งครับเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดบวกสามเป็นยี่สิบสี่บวกสองคงที่เป็นยี่สิบเจ็ดเอาละครับเลขคีย์มาแล้วครับ อาจารย์ชอบเลขคีย์นะครับวันนี้เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด เอาเลขหนึ่งเอาครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองตัวสอดแทรกเลขสอง น่าสนใจครับน่าสนใจเจ็ดหนึ่งสองเลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขสองสำหรับเด่นล่างเอาละครับ ถูกไหมครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าโอ้ขอโทษขออภัยครับแหมคำนวณผิด อาจารย์ว่าแปลกๆอยู่นะเพราะว่ามันน่าจะมีเลขศูนย์มาตัวสอดแทรกสักหน่อย เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดบวกสาม เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกครับขออภัยครับ เคลื่อนไปหมดนะครับหกบวกสี่เป็นสิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง อาจารย์ขอแก้ไขตรงนี้นะครับ หก ศูนย์ หนึ่ง เพราะฉะนั้น ตัวใหม่คือตัวอะไรครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ทั้งเด่นบนเด่นล่างตัวใหม่มีหนึ่งตัวครับคือเลขหก ถูกไหมครับ หกศูนย์ เก้า ห้า ลองดูนะครับ ทีนี้อาจารย์เลือกความชอบส่วนตัว เลขคี่ก็คือเก้ากับห้า ตัวสอดแทรกคือเลขหกเลขศูนย์ โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ